ทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าเพจปลอมได้ไหมครับเพราะพอทุกคนพิมพ์คำว่าเพจปลอมปุ๊บอะผมดวงดีตลอดเลยอะได้ปะช่วยพิมพ์คำว่าเพจปลอมให้ได้ไหมอะดีลุกไม่มีทางไม่มีทางที่ดีลุกจะมาถ้าดีลุกมาเดี๋ยวกูเช่าชุดคอสเพย์สีแดงมาเลยกูเช่าชุดสีเบคอสเพย์สีแดงมาเลย10 โลแรก มีกะมีกะเอ้ย กูยอมรับก็ได้ว่ากูดวงไม่ดี stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กับการสุ่มกาชา Genshin Impact นะครับทุกคนใน Genshin Impact 3.8 นะครับผมฤดูร้อนสวนสนุกแดนมายาลับนะครับผมก็เป็นอัปเดตใหม่สุดท้ายก่อนที่จะมีเมืองน้ำโผล่มานะครับทุกคนนะวันนี้ rerun มาแล้วก็เป็น Eula กับน้องคีนะครับทุกคนน่ารักมากนะน้องคีน่ารักเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มนะครับทุกคนนี่เลยเป็นตู้ rerun มานะครับทุกคนนะก็ได้ข่าวไอ้ตัวนี้เนี่ยล่าสุดที่มันมานี่คือมัน600วันที่แล้วเหรอตั้งแต่พฤศจิกายน 2021 จริงปะมันนานขนาดนั้นเลยวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่เคยเล่น Genshin Impact นะครับทุกคนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาเล่นนะผมก็เป็นหนึ่งเกมที่สบายๆนะไม่ต้องแข่งใครนะครับผมอยู่กับความสุขของตัวเองนะครับผมนะตัวละครน่ารักมี monster ให้ดีมีกิจกรรมอัปเดตตลอดนะผมยังไงก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะหรือใครที่ไม่ได้เล่นแล้วอยากกลับมาเล่นก็เข้ามาเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอัปเดตตลอดนะครับผมสังคมน่ารักนะผมแล้วเมืองน้ำกำลังจะมาด้วยใครที่รอตู้ใหม่นะครับก็รอไปก่อนนะครับทุกคนมันก็จะมีซังโกโนมิยะนะครับทุกคนกับวันเดอร์เลอร์นะครับผมก็จะมา rerun ตู้หน้านะครับผมอันนี้เป็น skin ใหม่นะคนอันนี้เป็น skin ใหม่น้องคีนะน่ารักปะ ดูดิ โคตรน่ารักนะครับทุกคนนะเป็น skin ประกายดาวสะพรั่งนะครับผมสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าเลยนะนี่ไงกดซื้อได้เลยนะครับทุกคนหรือเราอยากจะซื้อ skin ของเจ้าเคยะนะครับทุกคนยังไม่มีให้ซื้อนะต้องทำกิจกรรมก่อนนะแล้วอันนี้มันมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะทุกคนนี่เดี๋ยวไปดูกิจกรรมรอบนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยนี่มันจะเป็นกิจกรรม4อันนะครับทุกคนนี่ก็จะมีศึกกระแสน้ำเชี่ยวอลหม่านนะครับทุกคนแล้วก็มีจิ้งจอกน้อยโฮโฮเหินเวหานะครับผมแล้วก็จะมีระบำหมุนไข้ควรจิตฉับพลันชื่ออะไรวะเนี่ยแล้วก็มีลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บนมอันนี้สนุกนมเดี๋ยววันนี้เราจะได้ให้ดูด้วยนมแต่เราไปดูนี่ก่อนไหมทุกคนรีวิวเมืองน้ำก่อนไหมมีใครดูไหมยังผมยังไม่ได้ดูนะนี่ผมรอมาดูพร้อมลูกเพจทุกคนเนี่ยรีวิวเมืองน้ำเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน
In the nation of justice, there is a little upstanding Melusine. She's considered to be one of the most
เฮ้ยตัวใหม่ เหรอ ตัวอะไร
diligent in her duties, even among her kin.
クレ ーと一緒にお魚をドカーンしに行く。
Look how hard she's working for justice in this
バレ たら一 日反省
อ๋อมีเรือข้ามฟากอารมณ์เหมือนเรือข้ามเจ้าพระยาอะไรเงี้ยมั้ย
nation, even today. She'll be sure to watch their every move.
เนี่ยนักผจญภัยอะ เฮ้ยดำน้ำได้ด้วย
But before anything suspicious of her act without authorization and accuse an innocent person,
เชี่ย เชี่ยเฮ้ยมันว่ายภาพโคตรสวยอะทุกคน เฮ้ยมันว่ายคลีนมากเลยนะ
well,
แบบโคตรไหลลื่นเฮ้ยมีน้อง
not usually, that is.
แมวน้ำ อ๋อก็คือสามารถสู้ในน้ำได้เหรอ อ๋อฟันคลื่นอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนว่ามันจะสู้ในน้ำได้ปะ
But if the upstanding Outlander isn't careful,
มันจะสู้ ได้จริงเหรอวะมันต้องมีบอสไปฉลามแน่ เลย
then we
เมืองน้ำเหรอเมืองน้ำแสดงว่าตัวละครก็ต้องเป็นตัวเกี่ยวกับน้ำใช่ไหมตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นเมืองอื่นหรือเปล่าที่เหมือนแบบเป็นธาตุใหม่แต่ก็ลืมไปว่าธาตุไม้ก็เพิ่งจะมาไม่งั้นต้องศึกษาเยอะเกินไปวะมันยังขาดธาตุอะไรวะลมมีแล้วไฟมีแล้วธาตุดินเหรอดินก็เหมือนธาตุหินปะเฮ้ยอันนี้มันช่องหลักลงเลยเนี่ยขออนุญาตดู ผู้หญิงแต่เมื่อกี้เสียงผู้ชายไม่ใช่เหรอ วะ
The original.
People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth.
อันนี้ก็น่าตัวใหม่ไม่เคยเห็น ไม่ก็เป็นแค่ skin
But what you see is not real. It's all a show.
ฮะแต่สิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ความจริง เฮ้ยทำไมมีแต่ตัวที่กูไม่คุ้นหน้าเต็มไป หมดเลยวะเนี่ย
And every part of
อ๋อ
whoever controls these three controls everything.
ว้า เขาเข้าใจ ทำตัวละครนะมัน
But keep your eyes peeled, and you might be able to turn things to your advantage.
ทำให้คนคอสเพลย์ได้ หมดเลยนะ อ๋อ spoil ตัวในเมืองน้ำหมดเลย อ๋อก็คือเหมือนเป็นประชาชนในเมืองน้ำถูกป่ะ
In a nutshell, magic is what you see with your own two eyes.
เชี่ยโหมึงมากี่ตัววะเนี่ยมันเป็น10เลยเนี่ย
Please refrain from levity in the court.
เฮ้ยเชี่ยคนรอ อ๋อกระไรอ่ะรอเล่นในชั้นศาล
This trial is far from over.
อ๋อเป็นศาลเหรอ ศาลเมืองน้ำนี่นะ ถ้าผมเดานะผมว่าปู่จงต้องเกี่ยวปู่จงเนี่ยดูเป็นเหมือนแบบเทพที่ดูเกี่ยวข้องอะไรกับศาลสุดละดูทรงก็ได้ว่าทองทองแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดู feel มันได้สุดละงั้นเราไปลุยสุ่มกาชาของเราต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนมาเอาตัวอะไรก่อนทุกคนระหว่าง Eula กับน้องคีเอาเปิดตัวไหนก่อนดีแต่พูดตรงนะถ้าถามผมอยากได้น้องคีแต่ถ้าด้วยความที่แบบมันเพิ่งมาแบบในรอบแบบ600วันอ่ะต้อง Eula ก่อนปะใช่ปะประกายแห่งเกลียวขึ้นได้3ตัวนี้ใช่ไหมได้มิกะเลเซอร์โทมาผมไม่เคยเห็น2ตัวนี้แฮะมิกะกับเอเลเซอร์เนี่ยมิกะนี่เหมือนเพิ่งมาปะวะแต่ไอโทมาเนี่ยเห็นบ่อยอยู่โอเคงั้นลุยเลยนะครับทุกคน let's go ใครว่าใจเราจะเกลือได้ตัวไม่ตรงตู้กด1ใครคิดว่าไม่เกลือแน่นอนกด2นะครับผม มั่วไปก่อนมั่วไปก่อนหนึ่งแต่อย่างเรายังไม่เคยได้โลเดียวนะแต่2โลเคยได้นะหมายถึง20โลแรกอะ เฮ้ยโทมาอันนี้ดีไหมคือถ้าถามผมนะไอเนี้ยมีความเป็นออร่าพระเอกการ์ตูนญี่ปุ่นมากถ้าไม่เป็นพระเอกก็เป็นเพื่อนพระเอกอะเพื่อนสนิทพระเอกที่แบบคอยช่วยพระเอกอะแล้วก็สุดท้ายก็กระโดดขวางพระเอกแล้วก็ตาย ต่อแล้วนะครับผม โล20 มิกะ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 เอ้ย เอ้ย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 ผมว่าวันนี้ผมน่าจะมากับดวงครับ อาจจะเป็นของขวัญสุดท้ายสำหรับเมืองล่าสุด นี่คือเมืองสุดท้ายของเมืองไม้ เขาอาจจะแจกโชคไงแบบเอาไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปเกลือกันในเมืองใหม่ นี่มันแจกของไปเลย ถือว่าดวงดีอยู่นะพอขึ้นเมืองใหม่เกลือสมกับอยู่ในน้ำเฮ้ยนั่นมันทะเลนี่มันทะเลครับอันนี้เมืองน้ำน้ำจืดอะรู้จักน้ำจืดไหมน้ำจืดบอ ไป30มันลดการต้านทานกายภาพของมอน Eula ตีกายภาพอ๋อ ผมรู้สึกนะจากประสบการณ์มันจะไม่มีตัวสีดาวเลย เฮ้ยเกินประสบการณ์มันสั่งสอนผมประสบการณ์มันสั่งสอนผมครับให้ผมรู้สี่ดาวที่หายไปมีแต่อาวุธตึงๆเริ่มเหมือนเริ่มรู้ทันเกมไป40สีทอง บัตรซบ อ่ะมาเดากัน ผมกำลังจะบอกว่าผมอาจจะได้อีกตัวหนึ่งแต่มิกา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  ว้าวว้าวว้าวผมบอกแล้วผมชอบน้ำแข็งผมชอบน้ำแข็งครับผมชอบน้ำแข็งครับเฮ้ยแต่ผมชอบไอ้นี่ว่ะผมหงอนไก่ของมันน่ารักน้องน่ารักนะผม ดวงพี่ตึงอยู่แล้วอ่านดวงพี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาดวงแมวมาให้ดูตอนนี้ทุกคนกำลังเกิดข้อครหาว่าดวงป้าป้านั้นไม่ดีแพ้แมวแพ้แฟนแพ้ทุกคนเพราะฉะนั้นช่วยโชว์ให้ดูซิว่าใครคืออันดับหนึ่งของบ้านใจร้าว ดูไม่มีตัว ดูไม่มีตัว หลุดไปไกลเลยหลุดไปไกลเลยไอโดลี่นี่มันตู้ที่แล้วที่ผมสุ่มปะใช่ปะผมจำได้ที่คนบอกว่าเป็นเด็กเด็กรวยฮะเด็กรวยเด็กสร้างปัญหาครับหลุดไปไกลมากนะครับว่าฮะหรือมึงต้องการบอกว่ามึงเป็นเด็กมีปัญหาเหมือนกันฮะ โอ้ my god 2ตัวเลยเหรอจริงจังปะเนี่ย2ตัวเลยเหรอครับ2ตัวเลยครับน้องเลเซอร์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 ชอปเปอร์มากับท่าสายฟ้า2อันตึงๆนี่ถ้ามีอีกตัวนึงนี่ฮานะ ก็กูยอมรับก็ได้ว่ากูดวงไม่ดี กูขอโทษที่กูดวงไม่ดีขอโทษนะครับผมมา50อ๋อเรียบร้อย พี่ต้องเต้นท่า Eula น้องเป็นนักเต้นอ๋อมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบพวกนักบัลเล่ต์อะไรอย่างงี้ป่ะเรียบร้อยกูเกลือเรียบร้อยเฮ้ย เชี่ยเอาวุธ4 ดาวมาเลเซอร์มา เฮ้ยอันนี้ต่อไป60แล้วใช่ป่ะเมื่อกี้60แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมมี170ใช่เรามี170ลูกใช่ไหมอันนี้เหลือ110ใช่เรา60แล้วต่อไป70อย่า ไม่ท้องไม่นะไม่นะ ไม่นะอ๋อไซโน่คือเลเซอร์ที่โหดกว่า skill เหมือนกว่าอ๋อแต่ไซโน่เล่นแล้วสนุกนะไซโน่เล่นแล้วสนุก
กูบอกว่าไซโน่กูบอกว่าไซโน่ไม่ใช่เลเซอร์
รู้สึกเริ่มเหมือนแบบได้เริ่มได้คล้ายๆเดิมไม่หยุด นี่มันจะลึกหรือเปล่าไป80กูเปิดเพลงขนาดนี้ต้องมาแล้วทอนออกไวเพจปลอมออกช้าก็เพจปลอมงั้นทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าเพจปลอมได้ไหมครับเพราะพอทุกคนพิมพ์คำว่าเพจปลอมปุ๊บอะผมดวงดีตลอดเลยอะได้ปะช่วยพิมพ์คำว่าเพจปลอมให้ได้ไหมอะดีลุกไม่มีทางไม่มีทางที่ดีลุกจะมาถ้าดีลุกมาเดี๋ยวกูเช่าชุดคอสเพย์สีแดงมาเลยกูเช่าชุดสีแดงคอสเพย์สีแดงมาเลย โอ้ยไทยดาลีไอ้เหี้ยกูยังชอบมาสักพืชเลย โอ้ยเหี้ยเขียวเช่าอุ้มเลยเหี้ยเห็นเสื้อกูไหม มึงเห็นเสื้อกูไหมกูรู้ว่านี่คือเมืองไม้เมืองสุดท้ายแต่มันไม่ใช่ซีนของคุณครับพี่ติ๊กมันไม่ใช่ซีนของคุณไปอยู่กับไซโน่นู่นไปอยู่กับไซโน่ดวงดีนี่อยากได้มานานแล้วไม่ออกสักทีแต่ถ้าพูดตรงๆนะเก่งไทนาลีนี่ผมว่าแม่งเก่งแบบยิงดีอะยิงดีอะแต่มันนั่นแหละนะครับมันไม่ตรงตู้ไงมันไม่ตรงที่เราอยากได้ถ้าแบบกูได้ไรเดนดีกูจะเอ้ยอำลาเมืองไม้ด้วยตัวไม้ตัวแรก เฮ้ยเราอาจจะมี2ทองก็ได้ทุกคนไม่คิดหรอกว่าผมจะมีโอกาสได้2ทองครับ เจลาว2ทองไม่มีอยู่จริงมา Eula Eula มา10โรแรก เห็นไหมความดีย่อมตอบแทนน้องมิกะ ความขาวมันบังตามันปกติมันต้องมีแต่ความมืดบังตาไม่เหรอวะ เออ ทำไมพี่ไปคอสเพลย์เป็น Eula พี่คอส ไม่ทราบว่าพี่เท่หรือไม่นะจ๊ะจะมีหนังสือเหมือนกันนะ <laughs> ซาเกลมาโอซาเกลก้าเนี่ย ไปหยิบหนังสือมาตอนไหนวะหนังสืออยู่ในใจตลอดนะผมเป็นคนรักการเรียนกันรู้นี่เท่ๆสองตัวตึงๆสองตัวตึงๆครับผมฟู ไป20มา ตัวอะไรครับผม ตัวโอ้ยเหี้ยกูตกใจหมด กูตกใจหมด แล้วมันการันตีไงครับแล้วมันการันตีไงครับ ว้าวขาวจริงไงไม่ใช่โอ้โห ตัวสวยจริงพลังดาบหิมะ ว้าวกูเข้าใจแล้วว่าทำไมคอมเมนต์ลูกเพจเป็นอย่างนี้ผมไม่เกี่ยวครับผมโดนชักนำเขาชี้โพให้กระลอกผมเป็นเพียงคนที่เชื่อฟังเท่านั้นแต่ตัวดีจริงนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรทีมงานรบกวนตัดให้ด้วยนะครับคนตัดต่อตัดให้ด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเป็นคนไม่ดีนะครับ
No.
ขาวๆเลยพี่น้อง ผมก็ขาวเหมือนกันนะทุกคนพุงขาว <laughs> พุงขาวตึงๆ โอ้โหสองตัวเน้นๆไปดิดูดิครับดูดิครับน้องสวยวาร์ปไหนขอลอง test ขอลอง test ขอลอง test หน่อยนี่อ่ะเปลี่ยนไปแล้วเราต้องไปคู่กับไอ้มิกะใช่ไหม อ๋อดาบใหญ่ดาบใหญ่มันกดค้างได้ใช่ป่ะ
わめきなさい。
เอ๊ะถ้า E แค่นั้นเองเหรอเรากด E ค้างได้ป่ะ
ジャッジメント。
ฮะ แค่เนี้ยเฮ้ยต่อดิต่อดิครับผมขอสุ่มน้องคลีได้ป่ะเนี่ย70พอดีเลยอะ70พอดีเลยทุกคนอาวุธต่ออาวุธหรือน้องคีดีผมยังไงผมก็อยากกดน้องคีอยู่ดีนะไป มึงจะไม่โผล่ให้กูทุกตัวเหรอเพื่อน โอ้ ไป20ทั่วปะโถมาโถมากินเหรอ ชอบพี่จะรับเขาให้เล่นสุดนั่นมันตำนานของพี่เนาะพี่ก็ต้องก้าวหน้าต่อไป30ไม่น่าได้ง่ายว่ะ ไม่น่าได้ง่ายจริงไม่ได้เห็นโทมัสนะเฮ้ยโทมัสมาบ่อยอยู่นะอุ้ยแต่มิกานี่แม่งมาเยอะมากมิกานี่แม่งมารัวจริงน่าจะทะลุประมาณแบบ40แล้วอะตอนเนี้ยน่าจะ40แล้วเอาจริงเชียร์สุ่มรอบเดียว46บ้าเนี่ยดวงโคตรดี โอ้โหมันน่าจะผมว่าน่าจะ46แล้วนะมิกา อ๋อเพิ่ง45 45อยู่ ตู้เดียว45งั้นวันนี้เราจะมาหามิกะ6ดาวกันได้วะ ไอ้ดูเหมือนผิดจุดประสงค์เนาะไปต่อ40 40มิกะลูปอมิกะดูนะพอเราบอกว่าเราอยากได้46แม่งไม่มา หรือว่าจริงๆแล้วช่วงนี้มันเป็นยุคของเพลงไอดอลใช่ผมว่ามันต้องใช่ ผมว่ามันต้องใช่แน่ๆ บาบาร่า นี่มันยุคไอดอลนี่มันยุคไอดอลชัดๆคือไม่ว่าผมจะไปยังไงทุกคนทุกเกมอ่ะมันเป็นตัวร้องเพลงมันมาหมดเลยนะเว้ยจริงๆมันมาแบบตัวร้องเพลงอ่ะตัวร้องเพลงมันมาจริงป่ะทุกเกมไอดอลมาครบใช่ป่ะเดี๋ยวรอ 4.0 ผมจะมากลับมาหากดน้องลินเน่โดนน้องตกเดี๋ยว 4.0 เมืองน้ำเดี๋ยวเราเจอกันเนอะอยากไปว่ายน้ำเหมือนกันเนอะ บาบาลาว ใจร้าวต้องคอสเป็นไอดอลแล้วผมกลัวผมจะเสียวเกินเสียวเกินนะเสียวเกิน โฮชิโนะบาบาระ4 6 6 ดาวเยโดแล้วมีคนบอกว่าเอ้ยการได้4ดาวนี่มันยากมากเลยนะเนี่ยกูล่อไปเลย4 6ตึงตึงตึงเกินอะ เนี่ยผมขออ่าน skill หมดได้ไหมโจมตีด้วยหน้าไม้พร้อมมอบสถานะโซวินให้แก่ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใกล้โดยเมื่อตัวละครที่อยู่ในสถานะโซวินอยู่ในการจะมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปโดยขึ้นกับการกดและการกดค้างอ๋อกดค้างด้วยอ๋อก็คือตัวเรามันออกกำลังกดค้างได้ยิงเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแล้ว ulti ถ่ายทอดพลังจากคำอธิษฐานของกองทัพอัศวินเพื่อกระตุ้นของพลังพวกพ้องให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเชี่ยตัว sup นี่ว่าให้ฟื้นฟูค่าพลังชีวิตแก่ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใกล้โดยมีปริมาณฟื้นฟูขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตสูงสุดของมิกะก็ใส่เลือดใช่ไหมเมื่อการโจมตีปกติของตัวละครที่เข้าการต่อสู้และอยู่ภายใต้สถานะถูกศัตรูมิกะทำการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่พวกเขาโดยปริมาณฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับค่าพลังสูงสุดของมิกะอ๋อ ก็คือยิ่งตียิ่งเพิ่มเลือดถูกปะใช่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 ไลท์เดียว C6 มีอยู่จริงมา น้องคลีพี่ขอโทษพี่ลืมน้องไปเลย ไม่ต้องเอา C7 มานะถ้ามานี่แปลว่าเกินนะไม่ต้องมานะ โอ้โหเรียบร้อยแตก สุ่มมาได้อะไรเมื่อกี้ได้ไรเดนปู่จงพี่แต้มแล้วก็มีไซโน่ครับแล้วก็ มีวอนเดอร์เลอร์ด้วยไม่ได้ประมาณ5ตัวเนอะคนที่เพิ่งเข้ามานะ10 โรสุดท้าย70พอดีนะครับสุดท้ายนะครับทุกคนสุดท้ายนะครับเราจะได้รู้นะว่าใครจะมาเห็นแก่ชุดพี่ด้วยครับ น้องเคล70ทำไมรอบนี้มันลึกจังเลยอ่ะ70เลยนะเว้ยเฮ้ย โอ้โทมาคุง อ๋อยังไม่หลุดธีมเนี่ยยังไม่หลุดธีมแต่ตัวไม่หลุดมาด้วยไอ้เหี้ยเศร้าเกินเฮ้ยได้อยู่ผมบอกเลยว่า easy ยังไงก็ต้องได้นะครับทุกคนไม่ได้วันนี้นอนไม่หลับนะผมนอนไม่หลับไม่ได้นอนไม่หลับ มันไม่มีคำว่าไม่ตรงตู้เว้ย มันมีแต่ว่ามันมาหรือเปล่าไป Come on Come on น้องคี come on น้องคี come on ทำไมมีความรู้สึกที่แบบมันเข้ามาในหัววะว่าเราจะได้โลลิตัวอื่นแทน เดี๋ยวก่อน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 นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคือกูต้องการสีแดงที่เป็นโลลิกูต้องการน้องคีไอ้เหี้ยกูยังชอบเลยกูหลุดไปไกลเลยไอ้เหี้ยอย่าลืมคอนนะอะไรอะไรผมไปสัญญาอะไรผมบอกว่ามันตู้นั้นไม่ได้บอกตู้นี้คนตัดต่อย้อนหน่อยนะคะ คนจ่ายค่าตัดต่อคือกู ถ้าดีลุกมาเดี๋ยวกูเช่าชุดคอสเพย์สีแดงมาเลยกูเช่าชุดสีแดงคอสเพย์สีแดงมาเลย หัวแดงเหมือนกันโอ้ยมันก็แดงทั้งตัวเกินใจร้าวตัวจริงกลับมาแล้วโลลีปอไปเหี้ย น้องคีเวอร์ชันโตแล้วเหี้ยเศร้าเฮ้ยผมอาจจะได้อีกนะเอา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้ยนี่ยังไม่กูยังไม่มีตัวด้วยนะอ๋อมีแล้วไปดูในคลังอ๋อมีแล้วเหรออ๋อมีแล้วนี่เวล50นี่อ๋อเป็น C2 เย้ เศร้าเลยอ่ะกูเศร้าเลยกูเศร้าเลยกูเศร้าเลย ฮะถือหน้าไม้แต่ใช้หอก what the fuck ไหนลองทดสอบเล่นดิ มา ดีลูกพี่เอาให้พี่ลงหลายตัวนั่นสินั่นสินั่นสิ
粉々よ。
ก็คือกดตีค้างใช่ไหมถูกไหม แล้วกูอีกครั้งได้เลยขึ้นหรอเอ้าเยี่ยฟันไม่ออก อ๋อติดน้ำแข็ง ตัวมาดูเล่นยากจังวะทุกคนอันนี้ต้อง ulti ก่อนใช่ไหมอ่ะ ulti ปุ๊บแล้ว buff
走行の
ไม่เห็นแรกเลย โอ้อ๋อมันจะมีระเบิดอ๋อนี่ไอ้ดาบนี่ป่ะ โอ้ อ๋อไอ้ดาบ stack ที่มันขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะพอ ulti ปุ๊บก็ขึ้น ulti ปุ๊บก็ขึ้น อ๋อเข้าใจละ อ๋อนี่ไงมันเก็บ stack แล้วก็ฟันเพื่อเป็นระเบิดอ๋ออุ้ยแรงนะเนี่ย อ๋อนี่เรามีกากก็ยิ่งตีก็ยิ่งฮิวอ๋อยิ่งตีไวยิ่งตีแรงเอาก็คือมันเปลี่ยน stack มาเป็นตีไวตีแรงใช่ปะถูกปะมาทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมนะครับทุกคน4อันที่มีใน patch 3.8 นะครับทุกคนสนุกมากนมสนุกมากอันนี้เป็นกิจกรรมที่แบบโคตรเพลินมาเดี๋ยวเรามาอันแรกกันนมนี่นะอยู่ใน minimap นี่นะ1 2 3 4นม4อันนี้นะไป นี่อันนี้มันจะเป็นหมุนนะจิ้งจอกลอย บินไปบินไปบินไปเกนชินนี่ขยันหากิจกรรมอะไรนี้จริงนะโคตรเพลิน แมวอุ้ยเอ้ยมี skill เอ้ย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 เกินเฮ้ยไอ้นี่มันคลื่นน้ำที่มันมีในไอ้ YouTube ไอ้ trailer เมืองน้ำป่ะแต่กูไม่โดนไงคือกูหลบได้หมดไงกูตึงไงอยากเลื่อนรถอ่ะครับ เรียบร้อย easy อ่ะแล้วเราจะไปทำอันนี้ต่อนะทุกคนแน่แน่แน่อีเวนต์ลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บอันนี้จะเป็นเหมือนแบบยิงอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่มันปาไปแล้วให้มันเข้าแบบอยู่ตรงกลางอะจะบอก pinball ก็ไม่ใช่เนี่ยโยนให้ไปคะแนนในช่องกันทุกคน โป๊ะ อ๋อฮะตึงตึงไปหนึ่งได้ปะ4 แต้มว่ะเอาว่ะ อันนี้เราสามารถเคลื่อนที่ได้หมดเลยทุกคน มีใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้างว้าวตู้ เอ้าเฮ้ยมันมีมุมด้วยเหรอ ไอ้ยังมึงเห็น14 แต้มว่ะโคตรตึงแล้วนี่มันก็รอเลือกด่านไม่ได้ทุกคนเนี่ยนะเลือกด่านไปได้เรื่อยๆนะอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่พวกบ้าต่อสู้นะผมน่าชอบนะนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นฝีเท้ามุ่งมั่นอันแผ่วเบานะผมจะเป็นเหมือนว่าเราเนี่ยไปสู้บนละครเวทีนะผมสวัสดีครับผม
雪を前。
手をつなぎましょう。
ขออันตีหน่อยนะครับ
知識をあなたにも。
呪言直呪言振動の権限。
ผ่านไปผ่านไปอึ๊บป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 ึ๊บ
どの目が出るかしら。
ไงผมดูคล่องขึ้นนะ
踊りなさい。
ผมต้องกำจัด60 ตัวอะ ตอนนี้คือกูกำลังเก่งหรือว่าตัวละครที่กูมีนี่มันโหดมากวะเนี่ย
知識をあなたにも。
振動の権限。律令直。
โอเคมาปุ๊บ
かかれ。どの目が出るかしら。
สวยครับผมนี่ไงทุกคนพอเราทำเสร็จมันก็จะมีดาว1ดาว2ดาว3อะไรเงี้ยก็ทำตามที่เขากำหนดนะแล้วก็เหลืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับทุกคนนี่ศึกกระแสน้ำเชี่ยวอลหม่านชื่อไทยไทยกิจกรรมที่4นะครับทุกคนนะอันนี้เราเล่นครบเนี่ยเราจะได้ skin มาด้วยนะไปดูเลยอันนี้จะเป็นยิงปืนใหญ่นะครับทุกคนนะยิงตรงกลางจะเป็นระเบิดเห็นไหม Easy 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 ครับ easy ครับ ยิงให้มันโดนหลายๆนะครับทุกคนครับสู้ ปึ๊บตรงนี้ โอ้โห เชียร์ใจร้าวมันตึงจังวะสมแล้วที่เป็น main เกมยิงปืนไม่ใช่ อ๋อมันต้องต่อ combo เยอะนี่หว่าอ๋อถ้าเรา combo พลาดก็หลุดนะ เราได้ปืนใหญ่นี่หว่าเอาวะเอาวะเอาวะ เออ หมดยังโอเค นี่ไงคะแนนใหม่ 14,000 ตึงๆนะผมโอเคทุกคนสำหรับ stream วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงฝากไว้ด้วยกับเกนชิน 3.8 นะครับทุกคนฤดูร้อนสวนสนุกแดนมายาลับนะผมก็จะเป็นอีเวนต์เมืองไม้นะครับทุกคนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเมืองน้ำกันนะครับทุกคนนะฟอนเทนนะผมก็จะเป็นเมืองที่กำลังจะมาแล้วก็สามารถไปหาดูได้ใน YouTube นะผมใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมยังไงก็เปิดใจเล่นเกมนี้กันนะครับทุกคนสนุกมากสังคมดีนะครับผมอยากจะมีตัว main ตัวบ้าอะไรก็เอากันเลยนะผมกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะผมกิจกรรมตอนนี้4อันยิงปืนใหญ่แล้วก็แปลงร่างเป็นนก แล้วก็ยิงเหมือนพินบอลนะครับทุกคนแล้วก็มีต่อสู้บนสังเวียนนะครับฝากไว้ด้วยขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่มาดู stream วันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับการ donate การกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน เจอกันนะครับบ๊ายบาย